ปกิณณกธรรม ตอนที่ 54 สนทนาธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ มีนาคม พุทธศักราช 2544
เพราะฉะนั้นการศึกษาการเข้าใจการฟังเนี่ยต้องละเอียดนะคะ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าขณะไหนเป็นโลภะไม่ใช่แล้ว ขณะไหนเป็นเราก็ไม่ใช่แล้ว แต่ต้องเป็นการฟังจนกระทั่งเข้าใจว่าขณะนั้นเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม เป็นสภาพธรรมะจริงๆ ซึ่งมีลักษณะหลากหลายซึ่งต่างกัน
เป็นไหมที่จะต้องรู้จักมิจฉามรรค
ทิฏฐิความเห็นผิดจะดับหมดเมื่อเป็นโสตาปัตติมรรคจิตเจ้าค่ะ
พูดถึงข้อปฏิบัตินะ
ข้อปฏิบัติจะมีทั้งศีลพัตตประมาสะซึ่งผู้อบรมเจริญปัญญาจะรู้แล้วละไปเรื่อยๆจนกว่าจะดับได้
อามาสะ แล้วก็สำหรับในการที่จะ แสดงธรรมเพื่อ ให้ผู้ฟังได้มีโอกาสได้เจริญสัมมาสติเนี่ยความสำคัญให้เห็นว่า ศีลพัตตปรามาสเป็นอย่างไรเนี่ยควรจะ มีการอธิบายไหม
ถ้ายังไม่รู้จักลักษณะของสภาพธรรมะก็คงจะไม่รู้จักศีลพัตตปรามาสะเจ้าค่ะ เพราะว่าเข้าใจว่าที่กำลังฟังกำลังเข้าใจเนี่ยเป็นธรรมะแล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากจะทำอยากจะเจริญอยากจะปฏิบัติซะเลย ซึ่งความจริงไม่ได้เข้าใจเลยว่าไม่ได้รู้จักธรรมะยังไม่รู้จักธรรมะเลย เพราะฉะนั้นจะอบรมเจริญได้อย่างไรถ้าไม่รู้จักธรรมะก่อน
ถ้าอย่างนั้นผู้ที่ยังไม่รู้จักธรรมะจริงๆแต่ว่าอ้างว่าปฏิบัติธรรมะ ก็คงจะสรุปได้เลยว่าเป็นศีลพัตตปรามาสแน่นอนใช่ไหม
เจ้าค่ะเป็นความเห็นผิดด้วย
อันนี้สำคัญมาก อาตมาก็มาพิจารณาดูว่า เอ๊ะควรจะให้ความสำคัญของ ศีลพัตตปรามาส มากน้อยแค่ไหน หรือเราไม่สนใจจะปฏิบัติข้อปฏิบัติที่ถูกอย่างเดียวแต่ถ้า เป็นข้อปฏิบัติที่ถูกจริงๆต้องสามารถบอกได้ว่าข้อปฏิบัติใดเป็นศีลพัตตปรามาส จึงจะได้ชื่อว่าผู้นั้น รู้สัมมามัคจริงๆอย่างนั้นจะเป็นไปได้ไหม
จ้ะค่ะขณะนี้กำลังฟังเรื่องธรรมะนะคะ มีใครกำลังปฏิบัติบ้าง มีไหมคะ ถ้ามีน่ะถูกหรือผิด ค่ะ ต้องแยกกันหรือเปล่าคะ เพราะเหตุว่าปฏิบัติเนี่ยเป็นปริยัติ ฟังให้เข้าใจสภาพธรรมะเรื่องสภาพธรรมะตัวจริงของธรรมะให้เข้าใจจริงๆ เป็นสังขารขันธ์ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีคนหนึ่งคนใดปฏิบัติ แต่ถ้าขณะใดสัมมาสติเกิด สัมมาสติปฏิบัติกิจของสัมมาสติคือระลึกตรงลักษณะของสภาพธรรมะ สัมมาทิฏฐิก็ปฏิบัติกิจของสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้อง สัมมาสังกัปปะก็จรดที่อารมณ์ ที่สติกำลังระลึกเพื่อปัญญาจะได้รู้หรือค่อยๆรู้จนกว่าจะรู้ชัดในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นความที่ละเอียดมากนะคะที่จะต้องเข้าใจจริงๆ นี่คือสรรเสริญพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะอย่าลบหลู่คิดว่าเล็กน้อยหรือว่าไม่ต้องศึกษาก็ได้ ขณะนี้นะคะสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมเนี่ยค่ะ เช่นจิต เห็นเนี่ย ทำกิจเห็น จิตเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้ เรารู้เรื่องรูปธาตุมามากใช่ไหมคะพอใช้คำว่าธาตุเนี่ยไม่มีใครไปยึดถือธาตุนั้นว่าเป็นเราธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็พูดกันคล่อง แต่ว่าข้อความในพระไตรปิฎกโทสะธาตุโลภะธาตุโมหะธาตุ ธรรมะ ก็คือธาตุมาจากรากศัพท์เดียวกัน หมายความถึงสิ่งที่มีจริงทรงไว้ซึ่งสภาพลักษณะซึ่งไม่เปลี่ยนแปลง เช่นเสียงเนี่ยค่ะก็เป็นเสียงจะเปลี่ยนเป็นกลิ่น จะเปลี่ยนเป็นรสไม่ได้ โลภะก็จะเปลี่ยนเป็นโทสะไม่ได้ เพราะฉะนั้นจิตไม่ใช่เจตสิก จิตเป็นสภาพธรรมะซึ่งเป็นธาตุชนิดหนึ่ง ไม่ใช่รูปธาตุแต่เป็นนามธาตุ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องธาตุที่เป็นรูปว่าไม่ใช่ของใคร ธาตุที่เป็นนามก็ไม่ใช่ของใคร แต่ว่าเป็นธาตุต่างชนิดเพราะว่าธาตุบางชนิดเป็นรูปธาตุธาตุบางชนิดเป็นนามธาตุและธาตุที่เป็นนามธาตุที่เกิดก็หมายความว่าเป็นธาตุรู้หรือเป็นสภาพรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด จะไม่รู้ไม่ได้เพราะเป็นธาตุรู้ ส่วนรูปซึ่งไม่ใช่รูปธาตุนะคะไม่ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรทั้งนั้นไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยเกิดขึ้นมาแข็งก็แข็งเกิดเป็นเสียงก็เป็นเสียงเกิดเป็นกลิ่นก็เป็นกลิ่นไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้นั่นคือรูปธาตุ แต่เมื่อเป็นนามธาตุเกิดขึ้นแล้วธาตุชนิดนี้เมื่อเกิดต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏให้รู้ เช่นในขณะนี้นะคะทุกคนเห็นมีสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะจิต ธาตุรู้นั้นนะคะเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นมนินทรีย์ที่จะรู้ลักษณะของอารมณ์หรือสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งใดๆก็ตามที่จิตกำลังรู้ค่ะ ในภาษาบาลีในพระพุทธศาสนาใช้คำว่าอารมณ์ในภาษาไทยนะคะแต่จริงๆต้องออกเสียงว่าอารัมมณะหรืออาลัมพนะ หมายความถึงสิ่งที่จิตรู้ อะไรก็ได้ทั้งหมดที่จิตกำลังรู้สิ่งนั้นเป็นอารมณ์ของจิต เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงอารมณ์ต้องหมายความว่ามีจิตนะคะถ้าไม่มีจิตสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ไม่ได้ เช่นถ้าพูดถึงเสียงเนี่ยค่ะภาษาบาลีใช้คำว่าสัทธะ เสียง แต่ถ้าบอกว่าสัทธารมณ์หมายความว่าเป็นอารมณ์ของจิตได้ยิน เสียงในป่าเกิดแล้วดับแล้วมีอายุสั้นมาก17ขณะจิตไม่มีสภาพจิตที่ไปได้ยินเสียงนั้น แต่เสียงใดก็ตามที่กำลังปรากฏ หมายความว่าปรากฏกับจิตที่กำลังได้ยินเสียงนั้น เพราะฉะนั้นเสียงนั้นเป็นสัทธารมณ์ของจิตได้ยิน หรือว่าจิตที่เป็นวิถีจิตทางโสตทวาร
ผมยังไม่เข้าใจที่ว่าในการศึกษาในศึกษาปริยัติใช่ไหมและปฏิบัติปฏิเวทะ
ค่ะ กำลังศึกษาเรื่องราวของสิ่งที่มีจริงแต่ยังไม่ได้ระลึกลักษณะของสิ่งที่มีจริงเพราะฉะนั้นการศึกษาระดับนี้นะคะเป็นปริยัติตราบใดที่สติไม่ได้ระลึกลักษณะที่มีจริงๆตราบนั้นเป็นปริยัติ
ครับ ถ้าระลึกแล้วเป็นปฏิบัติ
เป็นปฏิปัตติค่ะ
ปฏิ
ค่ะปฏิปัตติ ปฏิแปลว่าถึงปฏิแปลว่าเฉพาะ สติเกิดถึงเฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งทีละอย่างที่กำลังปรากฏ เพื่อค่อยๆเข้าใจลักษณะนั้นให้ถูกต้องตรงตามที่ได้ศึกษา
ต่อไปขั้นปฏิเวทะ
รู้แจ้ง
อ๋อครับ
สภาพธรรมะตามความเป็นจริง
ข้อสงสัยประการหนึ่งที่กล่าวว่ากรรมที่ส่งผลทางกายแล้วเนี่ย ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ที่เพราะมันเป็นผลสำเร็จ ทีนี้มีข้อสงสัยว่าในกรณีของท่านองคุลิมานซึ่งเป็นผู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว เมื่อภายหลังที่เขากล่าวว่าท่านเสด็จไปบิณฑบาตในหมู่บ้านในนิคมในคาม ในที่ต่างๆคนเขาจะปาหินปาอิฐอะไรก็มักไปถูกท่านอันนั้นเขาบอกว่าเป็นเศษกรรมอันเป็นผลเนื่องจากกรรมเป็นอโหสิกรรมแล้ว ซึ่งมันเป็นผลปรากฏทางกายมันสัมพันธ์กันอย่างไรอาจารย์พอจะให้เหตุผลหรือความหมายตรงนี้ได้ไหม
เจ้าค่ะการให้ผลของกรรมก็มีกาละด้วยเจ้าค่ะกรรมบางกรรมก็ให้ผลในปัจจุบันชาติกรรมบางกรรมก็ให้ผลในชาติหน้าต่อไป และกรรมบางกรรมก็สามารถที่จะให้ผลในชาติต่อๆไปไม่มีที่สุดตราบใดที่ยังไม่ปรินิพพาน เพราะฉะนั้นผู้ที่จะรู้ว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกระทบกายและทำให้เกิดทุกข์ขณะนี้เป็นผลของกรรมอะไรก็ต้องเป็นพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าคนนั้นสามารถจะบอกได้ว่าขณะนี้ที่กำลังเจ็บตรงนี้เป็นผลของกรรมอะไร คนนั้นก็ต้องบอกได้ว่ากำลังเห็นขณะนี้เป็นผลของกรรมอะไร กำลังได้ยินกำลังได้กลิ่นกำลังลิ้มรสเป็นผลของกรรมอะไรถ้าเขาสามารถจะบอกได้ว่าขณะเจ็บเป็นผลของกรรมอะไร
อาจารย์คะที่ว่าขณะเจ็บที่กาย ขณะนั้นเนี่ยเป็นกายเรารับรู้ส่วนที่เจ็บทางกายทวารก่อนใช่ไหมคะแล้วถึงจะไปทางมโนทวาร แต่เมื่อกี้ฟังท่านอาจารย์รู้สึกว่าฉันจะอาจจะสับสนว่า ไม่ได้เจ็บตรงกายไปรู้มีความรู้ตรงมโนทวารเลย อาจจะฟังผิดนะคะ
ถ้าไม่มีกายประสาทะนะคะไม่มีรูปที่มากระทบแล้วก็จะปรากฏลักษณะที่อ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนตึงหรือไหว
ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ที่โต๊ะเนี่ยค่ะไม่มีกายประสาทะ โต๊ะไม่สามารถจะรู้ว่าสิ่งที่กำลังกระทบเนี่ยอ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนตึงหรือไหว เพราะฉะนั้นการรู้เนี่ยนะคะเป็นลักษณะของนามธรรมรูปธรรมไม่สามารถจะรู้อะไรเลย
ค่ะ
การฟังธรรมะต้องตรงและก็เข้าใจถูกและไม่ลืมตามลำดับ ว่ารูปไม่สามารถจะรู้อะไรได้แต่สภาพรู้เนี่ยค่ะมีสองอย่างสภาพรู้ที่เกิดนะคะคือจิตและเจตสิกส่วนนามธรรมซึ่งไม่ใช่รูปธรรมและไม่ใช่สภาพรู้ก็คือนิพพาน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ควรจะเข้าใจเรื่องของจิตเจตสิกรูปให้เข้าใจจริงๆจนกว่าจะอบรมเจริญปัญญาถึงกาละที่ปัญญาสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพาน เพราะฉะนั้นในขณะนี้ที่รูปมีจิตมีเจตสิกมีก็ควรที่จะเข้าใจเรื่องของจิตเจตสิกรูป
ที่เจ็บนี่ก็ต้องที่กายภาษาทะก่อนรับรู้ทาง
ต้องมีกายประสาทะถ้าไม่มีกายประสาทะไม่เจ็บ
ค่ะ
ที่โต๊ะไม่มีกายประสาทะรูปนี้ไม่มีกายประสาทะไม่มีทางที่รูปนี้จะเจ็บ
ค่ะ
ไม่มีทางที่รูปนี้จะกระทบรู้ลักษณะที่อ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนตึงหรือไหว สิ่งที่จะกระทำให้ความรู้สึกเจ็บปวดเกิดขึ้นก็คือแข็ง หรือเย็นหรือร้อนหรือตึงหรือไหวนั่นเอง ถ้าฟังธรรมะนะคะก็จะไม่มีอะไรเลยนอกจากจิตเจตสิกรูปแยกรูปไปส่วนหนึ่งและรูปก็เกิดดับเร็วมาก รูปใดที่ไม่ปรากฏรูปนั้นเกิดแล้วดับแล้วไม่เหลือ ก่อนที่จะสติระลึกเนี่ยนะคะจำไว้แน่นหนาว่ามีเราเป็นอัตสัญญาตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้า ใครบ้างไม่มีตาไม่มีหูไม่มีปอด ไม่มีซี่โครง ไม่มีเล็บไม่มีผมไม่มีในความทรงจำใช่ไหมคะแต่ สภาพธรรมะที่เป็นรูปปรมัตถ์เนี่ยค่ะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ เพราะฉะนั้นรูปใดที่เกิดแล้วดับแล้วไม่ปรากฏนะคะ รูปใดก็ตามที่เกิดแล้วดับแล้วไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะรูปใดปรากฏ รูปที่ไม่ปรากฏเกิดแล้วดับแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตัวทั้งตัวซึ่งใหญ่มากสำคัญมากเป็นเราตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็คือชั่วขณะที่รูปใดปรากฏเพียงรูปนั้นเท่านั้นที่มีจริงๆเหลือแค่นั้นค่ะ ปัญญาก็จะเห็นความเป็นอนัตตาความไม่มีแขนมีขามีตัวมีตนเพิกอิริยาบถหมด เพราะเหตุว่าอิริยาบถก็ไม่มีเฉพาะรูปใดที่สติระลึกรูปนั้นเท่านั้นจึงปรากฏ
ที่ว่าไม่มีเนี่ยไม่มีเฉพาะขณะที่สติเกิดใช่ไหม
ถึงยังไงก็ไม่มีถึงเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะคือถ้าหลับตาลงนะคะขอสมมุติหรือขอให้ลองหลับตาลง ที่ตัวนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีลักษณะแข็งปรากฏ
ตรงไหนเจ้าคะ
ที่ตะโพกนะ
เท่านั้นเอง แข็งอื่นไม่ปรากฏ
นี่ ไม่ได้ปรากฏ
ค่ะเพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยนะเป็นความจริงแต่ปัญญาไม่ถึงระดับละ ทั้งๆที่สภาพธรรมะแม้ขณะนี้ก็เป็นจริงอย่างนี้ก็ยังไม่ยอมเชื่อ ยังว่ามีเราอยู่ทั้งตัว จนกว่าจะประจักษ์ว่าไม่มีเลยจริงๆมโนทวารปรากฏจะไม่มีอะไรที่ปรากฏนอกจากสิ่งที่สติกำลังระลึกแล้วก็เกิดดับด้วย จึงจะละความเป็นตัวตนได้ มิฉะนั้นก็ละอัตตสัญญาไม่ได้เลยค่ะหลับตาลงไปก็ยังมีเราทั้งแท่งจำไว้แน่นหนานะคะ จนกว่าสติระลึกลักษณะของรูปใด แล้วก็เข้าใจถูกต้องในลักษณะของสภาพธรรมะนั้นที่กำลังปรากฏทีละอย่างจนกว่าจะถึงความสมบูรณ์ของปัญญา ไม่ใช่แต่เฉพาะศีรษะตลอดเท้านะคะโลกที่จำไว้ทั้งหมดก็ไม่มี ขณะนี้เราอยู่ในโลกเต็มไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างจากความทรงจำเท่านั้นทางตาที่เห็นทางหูที่ได้ยิน แต่ตามความเป็นจริงก็คือว่าถ้าหลับตาแล้วไม่มีอะไรปรากฏเพราะว่านี่เป็นสภาพธรรมะที่ปรากฏทางตา เสียงปรากฏเฉพาะเสียง ปอดก็ไม่มีหัวใจก็ไม่มีแข็งอ่อนเย็นร้อนก็ไม่มีนั่นคือขณะนั้นนะคะเป็นความจริงจริงๆซึ่งปัญญาถึงระดับที่ละอัตตสัญญา แต่ต้องด้วยการประจักษ์แจ้งไม่ใช่เพียงแค่หลับตานิดนึงจริงเท่านี้ไม่พอค่ะ
ถ้าอย่างนั้นการที่จะทราบซึ่งในข้อความนี้ได้ก็ต่อเมื่อปัญญาสมบูรณ์ถึงขั้นนามรูปปริเฉทญาณนะ
เจ้าค่ะประจักษ์
ที่จะรู้ว่าอัตตสัญญาคืออย่างไร
เจ้าค่ะ อนัตตสัญญาคืออย่างไร
คืออย่างไร
และรู้ว่าความจริงที่ประจักษ์ต้องตรงกับความจริงที่จริงแต่ว่าระดับของปัญญาต่างกัน
และถ้าปัญญาไปไกลกว่านั้นจนกระทั่งถึงมรรคจิตเนี่ยแล้วหลังจากนั้น
ก็รู้ว่าเป็นสัญญาความจำที่ไม่ใช่ทิฏฐิวิปลาส
อ๋อ
เจ้าค่ะ ไม่มีทิฏฐิที่จะวิปลาสอีกเลย
แต่ อ๋อมีสัญญาแน่นอนใช่ไหม
มีสัญญา
แต่ว่าไม่ใช่ประกอบ
จำสภาพธรรมะว่าเป็นสุขหรืองามแต่ไม่มีสัญญาที่จำว่าเที่ยง
อ๋ออันนี้มันต้องถึงมรรคจิตถึงจะทราบซึ่งพยัญชนะอันนี้ได้ แต่สำหรับปุถุชนนี้ครบใช่ไหม พอพูดถึงไอ้วิปลาสสี่เนี่ยรู้สึก
ถึงไม่เห็นก็ยังจำว่ามีจ้ะค่ะ
นั่นน่ะสิฮะ เพราะมันยังมี
ความทรงจำที่เป็นอัตตสัญญา
สัญญา
จ้ะค่ะ ยังไม่มีปัญญาที่ไประลึกรู้จนกระทั่งทำลายอัตตสัญญาได้
ท่านอาจารย์ได้อธิบายถึงว่าการประจักษ์แจ้งจะต้องเฉพาะทาง มโนทวาร อันนี้อยากจะถามอาจจะถามดูแล้วมันแปลกๆก็ได้ว่าทำไมต้องประจักษ์แจ้งทางมโนทวาร ทำไมไม่ประจักษ์แจ้งทางปัญจทวาร
ค่ะปัญจทวารไม่สามารถจะมีนามเป็นอารมณ์ได้
ปัญจทวารไม่อาจจะมีนาม
เป็นอารมณ์ได้
เป็นอารมณ์ได้ ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ
ทางตามีอะไรเป็นอารมณ์คะ
มีรูปมีสี
ค่ะทางหู
มีเสียง
ทางจมูก
กลิ่น
ทางลิ้น
มีรส
ทางกาย
เย็นร้อนอ่อนแข็ง
และจะประจักษ์นามธรรมได้ยังไง
แล้วก็ขอบพระคุณค่ะ
การสนทนาธรรมเนี่ยค่ะไม่ใช่เป็นการถามอย่างเดียวนะคะหมายความว่าเราที่ได้ศึกษาธรรมะมาแล้วเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ยก็ต้องการที่จะรู้สัจจะความจริงของธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นตำรามากมายหลายเล่มนะคะบางคนก็อาจจะอ่านเล่มนั้นบางคนก็อาจจะอ่านเล่มนี้แต่ผลก็คือว่าเพื่อที่จะเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องเข้าใจจริงๆนะคะก็คือสภาพธรรมะ ที่กำลังปรากฏในขณะนี้ซึ่งเป็นปรมัตถธรรม แม้ว่าไม่เรียกชื่อเลยสภาพธรรมะนี้ก็มี แต่ด้วยความไม่รู้นะคะเราก็ยึดถือสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงและก็เป็นเราเป็นตัวตน ตั้งแต่เราเกิดจนตายนะคะสภาพธรรมะปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ซึ่งเราต้องเข้าใจจริงๆนะคะมิฉะนั้นจะไม่ทรงแสดงไว้เลยว่าวิถีจิตที่เกิดเนี่ยจะต้องอาศัยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจจึงสามารถที่จะมีโลกนี้ปรากฏได้เพราะเหตุว่าถ้าหลับสนิทไม่ใช่วิถีจิตนะคะไม่มีการจะไปรู้ความจริงในขณะนั้นได้เพราะว่าสภาพธรรมะไม่ได้ปรากฏทางหนึ่งทางใดในหกทาง เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ความจริงของสภาพธรรมะได้เนี่ยนะคะก็คือในขณะนี้มีสภาพธรรมะจริงๆที่กำลังเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ซึ่งเป็นปรมัตถธรรม แม้ไม่ต้องเรียกชื่อเลยนะคะไม่มีชาติไม่มีศาสนาเป็นตัวธรรมะหรือเป็นธาตุซึ่งเมื่อมีเหตุปัจจัยก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องรู้ความต่างของปรมัตถธรรมกับบัญญัติ ให้รู้จริงๆว่าสิ่งใดเป็นปรมัตถ์สิ่งนั้นจะให้ความจริงเป็นสัจธรรมเป็นทุกขอริยสัจจะมีลักษณะซึ่งเกิดและดับ ซึ่งผู้ที่ศึกษาแล้วเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะบอกจำนวนได้นะคะว่าธรรมะใดบ้างที่เป็นทุกขสัจ แต่นั่นเป็นชื่อค่ะแต่ว่าตัวจริงของธรรมะเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เอง ที่กำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังคิดนึกอย่าลืมว่าหกทางนี้ต้องแยกให้รู้ชัดตามความเป็นจริง ว่าสำหรับทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ไม่สามารถที่จะรู้เรื่องราวสมมุติบัญญัติของสิ่งที่ปรากฏเพราะเหตุว่ากำลังมีปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์เท่านั้นสำหรับทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่พอถึงทางใจนี่นะคะสามารถจะรู้ได้ทุกอย่าง เพราะเหตุว่าใจนะคะรับรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาซึ่งดับแล้วแต่ว่าทางใจเนี่ยสามารถที่จะระลึกถึงหรือว่ามีอารมณ์นั้นซึ่งเป็นปรมัตถ์เหมือนกับอารมณ์ที่เพิ่งดับเพราะเหตุว่าจิตเกิดดับรวดเร็วมากนะคะมากจนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะแยกทางปัญจทวารออกจากทางมโนทวารได้ แม้ว่ามีภวังค์ขั้นนี่คือความจริง เดี๋ยวนี้นะคะไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าขณะไหนเป็นปัญจทวารวิถี ขณะไหนเป็นมโนทวารวิถีวาระไหน เพราะว่าสืบต่อกันเร็วมาก ทางหูก็เช่นเดียวกันทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นทางใจนะคะสามารถจะรู้ทั้งปรมัตถ์และบัญญัติ ซึ่งจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าลักษณะของปรมัตถ์ก็คือสภาพธรรมะที่มีจริงๆมีลักษณะ ถ้าเป็นรูปธรรม ก็มีลักษณะที่ว่ารูปธรรมนั้นปรากฏได้ทางไหน บางรูปปรากฏได้ทางตา บางรูปก็ปรากฏทางหูบางรูปปรากฏทางจมูกบางรูปปรากฏทางลิ้น บางรูปปรากฏทางกายเช่นรูปที่ปรากฏทางกายเนี่ยจะไปปรากฏทางตาไม่ได้ เราอาจจะคิดว่าเราเห็นแข็งเห็นคนแต่ไม่ใช่นะคะเห็นคือเห็น สิ่งที่ปรากฏต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของทางใจที่คิดต้องแยกออกไม่อย่างนั้นเราจะหาปรมัตถธรรมไม่เจอ สติปัฏฐานจะระลึกลักษณะของปรมัตถธรรมไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการที่จะรู้ความจริงที่เป็นปรมัตถธรรมเนี่ยค่ะประโยชน์ก็คือว่าทำให้รู้ว่าเป็นธรรมะจริงๆซึ่งไม่ใช่เรา เมื่อเป็นธรรมะรู้ว่าเป็นนามธรรมหรือรูปธรรมเราก็ไม่มี เพราะฉะนั้นการที่จะละความเป็นตัวตนหรือละความเป็นเราได้จริงๆเนี่ยนะคะก็ต่อเมื่อได้มีปัญญาพร้อมสติที่เกิดระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจริงๆเพราะว่าสภาพธรรมะเนี่ยค่ะเกิดดับเร็วมาก ขณะนี้ก็ดับไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็เกิดไม่รู้เท่าไหร่ แต่ยังมีลักษณะที่ปรากฏให้ศึกษา ให้ค่อยๆเริ่มเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นการอบรมปัญญาก็คือสติเกิดเมื่อมีเหตุปัจจัย ไม่ใช่มีเรานะคะที่จะไปให้สติเกิด เพราะฉะนั้นผู้นั้นก็มีปัญญาที่จะรู้ว่าขณะใดสติเกิดขณะใดหลงลืมสติ นี่เป็นขั้นต้นค่ะซึ่งจะต้องเข้าใจจริงๆ ไม่ทราบตอนนี้ยังมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าคะ ปัญญาจะรู้ก็ต้องรู้สิ่งที่มีจริงที่กำลังปรากฏ เสียงที่ไม่ปรากฏปัญญารู้ได้ไหมคะ รู้ไม่ได้ ต้องสิ่งที่กำลังปรากฏ ถ้าสติไม่ระลึกที่แข็ง แข็งนั้นก็เกิดแล้วดับแล้ว ตั้งแต่เช้ามาจนถึงเดี๋ยวนี้ นี่ก็คือชีวิตจริงๆค่ะแต่ถ้าไม่รู้นะคะด้วยอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้ก็ไม่มีทางที่จะรู้ว่าสภาพใดเป็นปรมัตถธรรม และก็มีลักษณะที่เกิดดับจริงๆฟังกันอย่างนี้ค่ะ มานานแสนนานนะคะ ก็ต้องฟังต่อไปอีกจนเมื่อไหร่คะ สติปัฏฐานเกิดระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะมีสภาพธรรมะที่ปรากฏแต่ทำไมสติไม่ระลึกเนี่ยค่ะเป็นปัญหา ที่หลายคนคิดนะคะคิดว่าเมื่อฟังแล้วทำไมสติปัฏฐานไม่ระลึก ไม่มีปัจจัยพอค่ะความเข้าใจของเราเนี่ยไม่จรดกระดูกที่จะรู้ว่าสภาพธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่มีใครบันดาลไม่มีใครสร้างไม่มีใครทำ เพราะฉะนั้นอนุปัสสนาก็คือรู้ตามสภาพธรรมะที่มีปัจจัยกำลังปรากฏเพราะเกิดแล้วเท่านั้น ถ้าข้ามจากขณะที่สิ่งใดสิ่งใดกำลังปรากฏนะคะสิ่งนั้นดับทันที ไม่มีโอกาสที่จะรู้ความจริงของสิ่งนั้นเลย